ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิป unbox สินค้าจากทางร้านมงคลไฟฟ้าของเรานะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะพามาดูเจ้าเครื่องชงกาแฟนะครับที่เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะสำหรับทุกท่านเลยนะฮะไม่ว่าจะไปใช้งานในครัวเรือนนะครับหรือว่าเพิ่งเริ่มเปิดร้านกาแฟเล็กๆนะฮะจะในหมู่บ้านหรืออะไรอย่างนี้นะฮะที่ชงวันหนึ่งเนี่ยประมาณสัก100แก้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบตัวเริ่มต้นนะฮะในราคาที่พูดเลยแล้วกันตั้งแต่ต้นคลิปเจ้าตัวเขาเนี่ย ตัวนี้แพงนะครับนะฮะ 3,000 กว่าบาทนะฮะในราคาบนห้างนะต้องบอกอย่างนี้แต่ว่าทางร้านเราก็ไปดีลเป็น partner กันนะครับมาจำหน่ายกันราคา 1,890 บาทนะฮะสำหรับตัว ASGUARD นะครับรุ่น S2001 นะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็นี่ครับอยู่ตรงหน้าผมเป็น stainless steel นะครับ ที่ ค่อนข้างสวยนะครับสวยมากเลย เงาวับแวววาวเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญใช้งานง่ายนะฮะปุ่มควบคุมเนี่ยนะครับ เรารีวิวเครื่องกันเลยแล้วกันปุ่มควบคุมเนี่ยมีอยู่แค่1 2 3 4 4 ปุ่มเองนะฮะแล้วก็ส่วนประกอบเครื่องเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับแผงหน้าปัดเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเบ้าที่ชงกาแฟนี้เป็นที่ทำฟองนม นะฮะนี่เป็นตัวรองรับน้ำนะครับ นะเวลาเราชงกาแฟเนี่ยเวลายกเข้ายกออกเนี่ยชงเสร็จเนี่ยมันจะมีน้ำที่ต้องเดนทิ้งออกมาตรงนี้นะฮะส่วนด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นะหยิบให้ดู นี่ฮะด้านหลังก็จะเป็นตัว แท้งบรรจุน้ำตรงนี้เนี่ยสามารถ จุนะครับน้ำได้ถึง 1.5 ลิตรนะครับก็คือชงไปเนี่ย นะถ้าออเดอร์ ไม่เยอะวันหนึ่ง30 แก้วก็อยู่ได้นะครับถ้าวันหนึ่งเกิน ก็เติม นะฮะเติมก็ง่ายๆเลย นะฮะนี่น้ำมันก็เหลือครึ่งหนึ่งพอดีนะ เดี๋ยวผมก็จะทำการเติมโชว์ให้ดูเลย นะครับคือก่อนใช้งานเครื่องเนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่แบบว่า ขั้นตอนมาตรฐานเลยนะฮะ ก่อนใช้งานเครื่องเนี่ย ก็ต้องเติมน้ำเติมท่านะฮะตรงนี้จริงๆตัวแท้งเนี่ยสามารถยกออกไปเติม น้ำกรอง นะครับที่ซิงค์ได้หรือจะถอดล้างได้นะฮะตรงนี้นะครับนะมันเป็น ลักษณะ เนี่ยฮะจุกยางอย่างนี้ นะครับนี่น้ำไม่ไหลออกนะเห็นไหม ดีนะครับ นะก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมแบบนี้ นะครับเอาเข้าที่เนาะ ก็น้ำหนักเนี่ยพอใส่รวมน้ำแล้วก็ มีน้ำหนักอยู่ในปริมาณหนึ่งนะครับแต่ก็ ไม่ได้หนักมากเท่าไหร่นะฮะ คนแก่ชราสูงวัยสามารถที่จะหยิบยกใช้งานได้สะดวกนะฮะ <laughs> นะฮะใช้คำว่าแก่จะดูไม่ดีนะฮะก็ด้านบนจะเป็นที่อุ่นแก้วกาแฟนะสำหรับใครที่ กลัวรสชาติกาแฟเนี่ยเวลาที่มันดริปออกมาเวลาสกัดออกมาเนี่ย มันจะพอโดนแก้วที่เย็นเนี่ยมันอาจจะไม่ทำให้กาแฟมันชืดหรืออะไรเงี้ยนะครับก็เอาแก้วเนี่ยมาวางอุ่นด้านบนนี้ได้ นะครับก็โอเคเลยปลั๊กเสียบนี่เป็นแบบขาก้มนะครับ แบบนี้เลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ นะฮะแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ ปึ๊บ อันดับแรกเริ่มต้นการใช้งานอันนี้ผมจะ รีวิวให้แบบว่าค่อนข้างละเอียดเลยเพราะว่า เป็นเครื่องที่ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยใช้เครื่องชงกาแฟเนี่ยก็จะ งมอยู่กัน ค่อนข้างนานและอาจจะสงสัยและตกใจว่าทำไมเครื่องมันถึงไม่ทำงานนะฮะแต่จริงๆก็คือเป็นโดยปกตินั่นเองนะเอาแบบรีวิวการใช้งานแบบ ง่ายๆเบสิกเลยนะฮะ เวลาที่เราจะใช้งานเจ้าเครื่องรุ่นนี้นะมันจะมี3ปุ่มเห็นไหมฮะปุ่มซ้ายสุดเนี่ยก็คือเสียบปลั๊กเสร็จเปิดเครื่องปุ๊บ นะกดไปเขาจะมีไฟกระพริบ ไฟกระพริบตรงนี้เนี่ยนะฮะก็คือเป็นการ ต้มน้ำในตัวแท้งในเครื่องเนี่ยให้มันเดือดนะครับเพื่อที่จะเริ่มสกัดกาแฟนั่นเองนะฮะพอไฟตรงนี้นิ่งเรากดปุ่มกลาง เครื่องก็จะทำการสกัด ตัวที่เป็น กาแฟเนี่ยออกมานะฮะออกมาแล้วก็พอมันได้ปริมาณตามที่เราโอเคแล้วเราก็กดหยุดตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าระหว่างที่มันสกัดเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูด้วยนะครับระหว่างที่มันสกัดเนี่ยถ้ามันกระพริบเนี่ยก็คือเราต้องกดหยุดละเพราะว่าเครื่อง มันบอกว่าน้ำที่ต้มไว้เนี่ยมันถูกใช้ออกมาในการสกัดไปแล้วนะฮะ อุณหภูมิมันจะไม่ได้นะครับเราก็ต้องกดหยุดให้เครื่องมันต้มน้ำให้เสร็จแล้วถึงจะกดอีกช็อตหนึ่งอย่างนี้นะครับส่วนปุ่มนี้นะฮะหลายคนที่ใช้เครื่องรุ่นนี้ผมไปอ่านรีวิวมาก่อนหน้านี้ที่จะเอามาขายเนี่ย คือลูกค้าจะเข้าใจว่า บิดตอนนี้มันเป็น off ใช่ไหมฮะบิดออกมาแล้วมันจะเริ่มทำการ สกัดกาแฟไม่ใช่นะครับอันนี้ไว้สำหรับฟังก์ชันการ steam ฟองนม นะครับไม่เกี่ยวกันเวลาจะใช้ฟองนมเนี่ยนะครับเราก็ต้องมากดปุ่มที่3นี้แล้วก็รอจนกว่าเขาจะต้มน้ำให้พร้อมเนี่ยเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยบิดออกมานะครับเครื่องก็จะ steam ฟองนมนั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชม วันนี้เนี่ยนะเดี๋ยวเราจะมาสกัดให้ดูนะตัวอย่างก็จะเป็น คิสซี่คิสซี่ อันนี้เอสเพรสโซ่ นะครับเป็นกาแฟที่คั่วบดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ชา ไทยตามือแน่นอนกลิ่นหอมเย้ายวนนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยพอดีว่าไป ลองตัวนี้มาใหม่ยังไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ นะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันสดๆตรงนี้เลย ทีนี้หลายคนจะถามว่าเอ๊ะแล้วเครื่องนึงเนี่ย 1,890 เนี่ยเอ้ยมันถูกจัง ก็เอามาลดราคานะครับ แล้วถูกอย่างนี้แล้วแถมอะไรบ้างล่ะหลายคนอาจจะกลัวแบบว่าเอ้ย แถมแต่เครื่องมาแล้วฉันต้องซื้ออะไรเพิ่มออปชั่น เพิ่มหรือเปล่านะครับก็อุปกรณ์ที่แถมมาให้กับตัวกล่องในเครื่องเนี่ยก็จะมีตัวก้านชงตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัว เขาเรียกอะไรนะฮะที่กรองอ่ะ1ช็อตนะครับ นะตัวนี้นะครับก้านชง เวลาใส่เนี่ย เห็นไหมฮะ insert lock ใส่กาแฟเสร็จกดให้แน่นปุ๊บจับเข้าไปบิดออกมาอย่างนี้นะครับ ชิ้นที่2ที่แถมมานี้ก็คือจะเป็นที่ ตัก กาแฟนะครับส่วนด้านปลายเนี่ย เป็นที่กด นะครับให้กาแฟเนี่ยมันแน่น เวลาทำการสกัดออกมามันก็จะได้คุณภาพที่ดีนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการ สกัดให้ดูเลยนะครับว่า ทำยังไงบ้างนะครับขั้นตอนสำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้นะหลายท่านอาจจะเห็นว่าโอเคไฟมันนิ่งแล้ว นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับไฟมันนิ่งแล้วเราก็ เริ่มเลยนะฮะ อันนี้ก็ เอาซองเก่ามาก่อนนะฮะ จริงเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ เลอะเทอะโต๊ะกันนิดนึงนะครับ ตรงจุดนี้นะฮะ เนี่ยนะฮะก็ใส่ให้เต็ม ถ้วยกรองตรงนี้ไปเลยนะครับเวลาที่ เราทำเห็นไหมฮะ นี่นะฮะไม่รู้ว่ากล้องมันเห็นไหมเอ่ยนี่นะครับ แล้วเราก็กดให้มันแน่นเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ นะครับอันนี้คือพร้อมที่จะใช้งานเครื่องแล้ว เห็นไหมเครื่องอ่ะพอทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะต้มน้ำใหม่ นะครับให้อุณหภูมิน้ำเนี่ย มันสกัดออกมาได้โอเคที่สุดดีที่สุดคุณภาพดีที่สุด นะครับตรงนี้พอบิดไปปุ๊บ เข้าล็อกแล้วนะครับแล้วก็เอาตัว ที่เป็นแก้วเนี่ยภาชนะ ไปวางรอง นะครับแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวผมเอาเป็นแก้วนี้ให้ดูดีกว่านะเพราะอยากให้เห็นตัว ครีมมาเขาเรียกครีมมานะศัพท์ภาษาทางกาแฟเนี่ยครีมมาก็คือจะเป็นในตัวฟองที่ เราสกัดออกมานะฮะ คนที่เขาเป็น บาริสต้าที่เขาแต่งลายเป็นรูปหัวใจเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าเข็มเนี่ยมาแต่งลายทีแต่เราไม่มีนะฮะ <laughs> ยังไม่ได้ professional ทางด้านกาแฟขนาดนั้นนะครับ แล้วก็วางเลย นะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงกลางตรงนี้เพื่อที่จะเริ่มสกัด นะ เดี๋ยวเครื่องมันจะมีเสียง นะครับ เสียงแบบนี้คือปกตินะครับ เครื่องไม่ได้เสียเนาะ หลายคนว่าเอ๊ะ เครื่องเป็นไรอ่ะไม่มีเสียงอะไรเงี้ย มันปกตินะ เนี่ยเราก็รอแล้วพอสกัดไฟตรงนี้มันจะกระพริบ ไฟกลางจะกระพริบ แต่ไฟริมเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตนะ พอมันกระพริบเมื่อไหร่ให้กดหยุด เพราะว่า อย่างที่ผมบอกน้ำร้อนเนี่ยมันมี อุ่นไว้ในเครื่องใช่ไหมพอมันสกัดออกมาเสร็จ พอน้ำร้อนถูกใช้ไปเนี่ย อุณหภูมิมันจะไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะกระพริบออกมานะครับ แต่ถ้าเกิดเราโอเค เราไม่ได้ใช้ ถึงขั้นที่มันต้องกระพริบเนี่ยนะครับ หรือแค่นี้เราโอเคแล้ว เราพอแล้วกับปริมาณเนี่ยกระพริบแล้วเห็นไหมแล้วก็กดหยุด นะครับ อันนี้ก็เป็นเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่า อันนี้คือกาแฟ อันนี้คือครีมมา เห็นไหมฮะ ครีมมาของตัวกาแฟที่ เวลานั้นบาริสต้าเขาจะวาดเป็นรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะฮะ โอ้ร้อนนะครับ <laughs> ตรงจุดนี้นี่นะฮะ เดี๋ยวให้กล้องมาเห็น กล้องมาซูมดู เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมเอามือถือถ่าย ให้คุณผู้ชมดูอีกทีหนึ่งกว่าเนาะ นะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็สกัดออกมาได้โอเคเลยนะฮะ ตรงนี้นะวันนั้นก็เข็มแต่งเอา ครับ อันนี้เราก็ นี่เป็นตัว กาแฟเนาะ นะครับ ใครที่ชอบทานกาแฟดำเขาก็จะทานแบบเพียวๆแบบนี้เลยเนาะ แต่ผมก็ต้องใส่ ตัวที่เป็นอะไร น้ำตาลไม่ไหวแล้วครับ แบบนี้ ขมไปนะครับ ทำการ เนี่ย 2 ช้อนนะครับ แล้วก็ นะตรงจุดนี้นะครับ ให้เขาเรียกอะไรนะ ให้มันมีรสชาติหวานขึ้นมานะครับ โอเคนะ อันนี้ก็ เป็น part ในส่วนของการทำตัวการสกัดเนาะ ตัวชาตามือก็เหมือนกัน ทำลักษณะเดียวกันเลย ตัวฟองนมก็เช่นเดียวกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกากนะ เวลาเขาสกัดเสร็จเนี่ย เวลาถอดออกทำยังไง เนี่ยอย่างที่ผมบอกอะนะครับว่า เวลาสกัดเสร็จอะไรเงี้ยมันจะมีน้ำหยดออกมาเนาะ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีตัวแท่นรองรับตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เวลานั้นเราใช้งานเสร็จแต่ละวันเราก็ถอด ทำความสะอาดนะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวกาก กาแฟเนาะ เราก็เอามา อันนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวกากกาแฟเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มีหลายท่านที่เอากากเนี่ยไปเขาเรียกทำอะไรอะ ขัดผิวได้ เอาไปขายได้อีกนะ ตัวกากเนี่ย นะครับ จริงๆเนี่ยถ้า มืออาชีพหรือครบเซตครบลายของตัวเครื่อง ชงกาแฟเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นแผ่นยางรองสำหรับเคาะไอตัวกากกาแฟเนี่ยออกมา โดยเฉพาะเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะ ก็จะออกมาเป็นบล็อกอย่างนี้แบบง่ายดายเลย คือถ้าเครื่องบางเครื่องที่ พูดตรงๆว่าความร้อนไม่ถึงหรือว่าเซตมาไม่ดีเนี่ยไอตัวผงกากกาแฟตัวนี้นะครับ มันจะเละแฉะเลย และทำให้แบบว่าเราเคาะออกมาเนี่ยไม่ได้ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ นะ อันนี้คือเครื่องโอเคมากๆเลยที่ทำมาเป็น แบบนี้ได้นะครับ นะอันนี้เราก็ไปล้างทำความสะอาด ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของการทำ steam ฟองนมนะฮะ อันนี้โชว์สกัดไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะ ให้ดูการ steam ฟองนมแล้วกัน พอดู steam ฟองนมเสร็จหลายท่านก็จะโอเค เป็นการ present ครบละ ฟังก์ชันการใช้งาน ใครอยากจะดู การทำชากับชาเขียวต่อก็ดูไป แต่ถ้าใครอยากดูรีวิวเครื่องให้ครบสูตรก็ดูต่อกันตรงจุดนี้ได้เลย นะครับ นมที่ใช้ก็จะเป็นนมเนี่ย ลักษณะแบบนี้นะครับก็เรียกนมพาสเจอไรส์นะฮะ เราก็ต้องมีเหยือกนะครับ เหยือก steam เนี่ยนมเราก็ใส่เข้าไป นะฮะ นะนมเราก็ใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวต้องเปิดเครื่องให้เครื่องเขานี่ก่อนแต่แล้วเราจะเทตัวกาแฟที่เราสกัดมาเมื่อกี้เนี่ยที่เรา ผสมน้ำตาลไปแล้วเนี่ยนะ มาในปริมาณหนึ่ง เพื่อที่เวลาเรา steam ฟองนมเสร็จเนี่ยเราก็จะตักฟองมาใส่ดื่มกับกาแฟ นะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวก่อนที่เราจะ steam เนี่ย เราเปลี่ยนโหมดมาที่ โหมด steam ฟองนมนะครับ อย่าเพิ่งบิดนะฮะต้องรอให้ไฟนิ่งก่อนแล้วก็ ในตอนแรกเนี่ยอยากให้บิดไล่อากาศ ให้มันเป็น ไอน้ำออกมาแล้วค่อยเอา ตัวเนี้ยไปจ่อเพื่อที่จะ steam ฟองนมมานะครับ ระหว่างนี้ก็รอนะใช้เวลาก็ จริงๆแล้วไม่ได้นานเลยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่า เมื่อกี้เนี้ยถ้าเราไม่มาเทใส่ผสมน้ำตาลเนี่ยเราช็อตมาเสร็จปุ๊บเราเสียบทำฟองนมให้ลูกค้าเลยก็คิดว่า น่าจะกำลังดีนะครับ1ชั่วโมงถ้าทำต่อเนื่องเลยเนี่ยคิดว่าน่าชงได้เยอะหลายแก้วเลยนะครับ และเครื่องนี้จริงๆผมไป test เทสชงนะฮะต่อเนื่องกันหลายๆแก้วแล้วไม่ได้มีปัญหาเลยไม่น็อกไม่ค้างไม่ดับไม่ตัดนะฮะถึงได้ตัดสินใจเอามาทำรีวิวแล้วก็มีจำหน่ายที่ร้านเราด้วยถ้าใครมั่นใจอยากจะซื้อทางเราเนาะเพราะว่าเราบริการดีใช่ไหมให้คำแนะนำในการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อุดหนุนก็สามารถโทรสั่งกับทางเราได้เลยนะหรือใครที่อยากจะซื้อกับทางผู้ผลิตก็แล้วแต่นะครับ เพราะเราก็ได้ค่าสปอนเซอร์ในการมารีวิวนะฮะสำหรับเจ้านี้นะฮะ โอเคนะฮะอันนี้พร้อมละ นิ่งละนะฮะเราก็เริ่มบิดเลย นะฮะ อันนี้อาจจะอันตรายสักนิดหนึ่งนะฮะที่ทำ <laughs> เอาปลั๊กไฟมาวางข้างๆอย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะมันจะเป็นควันออกมาแล้วเราก็เริ่มเลย นะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับฟองแบบว่า กล้องมันอาจจะเก็บมุมภาพไม่ได้ไอ้นี่นะ ฟองออกมาแบบว่าอันนี้ละ โอเคละ เนี่ยฮะ ฟองนม นะทีนี้เราก็จะเอาช้อนนี่แหละ ช้อนเดิมของเราเนี่ยตักฟองขึ้นมานะครับแล้วก็จะเอามาใส่ นะฮะ ตรงจุดนี้เนี่ย <laughs> นะฮะ เนี่ยฮะก็จะทำลักษณะอย่างนี้แหละ เนี่ยนะครับ งั้นก็สตรีมมาเพิ่ม เนี่ยฮะ กาแฟดำนะฮะถ้าเกิดใครที่ไม่ทานน้ำตาลก็สตรีมฟองเสร็จก็สามารถที่จะทานได้เลยนะเดี๋ยวจะชิมให้ดู นะครับ เข้มข้นเลยนะสกัดออกมาได้ ไม่แพ้แบบเครื่องที่นี่เลยนะฮะ นี่นะฮะ คืนนี้นอนไม่หลับแน่ๆ <laughs> นะฮะเอาต่อไปเดี๋ยวเราจะ พักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคุณผู้ชม เพื่อที่จะเตรียมชงชา ตามมือเนาะชาไทยกับ ชาเขียวนะฮะอันนี้ก็เป็นการรีวิวที่ว่าครบฟังก์ชันแล้วเนาะการใช้งานเครื่องเนาะ เริ่มตั้งแต่รีวิวสกัดออกมาแล้วก็ทำฟองนมให้ดูนะครับก็ครบองค์ประกอบแล้วแต่ถ้าใครอยากดูเรื่องการสกัดชาก็ดูต่อจากนี้แต่ถ้าใครแบบอดใจไม่ไหวแล้ว ตำเลยนะก็ใต้ลิงก์นะครับวิดีโอเราจะมีลิงก์ร้านค้านะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะโทรสั่งก็โทรได้เลยเบอร์โทรศัพท์เรานะครับ ร้านมงคลไฟฟ้า 097-220-3535 นะครับ วันนี้ ขอบคุณเลยแล้วกันนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปเราก็จะมีเนี่ย เริ่มมีอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆมาเรื่อยๆแล้วนะฮะตอนนี้ก้าวสู่ปีกระต่ายเต้นนี่นะครับ ก็โอเคนะ เดี๋ยวเราพักกล้องแล้วก็มาต่อกันเรื่องการทำชากับชาเขียว โอเค คิสซี่คาปูชิโน่ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาต่อกับการทำ ชาไทยเนาะการสกัดชาไทยดูว่าเอ๊ะ เป็นยังไงทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำได้แล้วก็ เข้มข้นอร่อยมากๆด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู นะเริ่มต้นก็คือ เหมือนเดิมนะครับ การชงมานะฮะ แล้วก็ ตักตัวผงชาเข้าไปนะฮะ ก็สำหรับผมเองเนี่ย จะใช้ไม่เยอะนะครับ ใช้แค่ ครึ่งหนึ่งของตัว1ช็อตอะนะฮะพอแล้ว เพราะว่าเคยใช้เต็มๆแล้ว มันเข้มไปคุณผู้ชม เข้มแบบ เฟื่อนเลยอะนะฮะ นะแล้วก็เอาถ่านมาวางรอง เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดเลย เป็นไงฮะ ครึ่งหนึ่งนะครับ สีจะออกมาเนี่ยอย่างเงี้ยกำลังดีมากเลย นะครับ ตรงจุดนี้ นะฮะ ถ้าเกิดคุณใส่ไปเต็มนะ เข้มเลยอ่ะ เข้มแบบเข้มเลย <laughs> นะคุณผู้ชม จริงๆแก้วที่จะมาใช้เนี่ยควรที่จะใหญ่แล้วก็ สูงกว่านี้นิดนึงนะฮะไม่งั้นเห็นไหมฮะ มันกระชอกนะฮะอันนี้เราก็ดู นะครับถ้ากระพริบก็หยุดนะหรือเนี่ยมันจะล้นแล้วนะฮะเราก็กด หยุดอัตโนมือได้นะครับ นะ จริงๆต้องบอกว่า ถ้าใครดูต่อเนาะมาถึงตอนนี้จริงๆก็มีหลายรุ่นนะครับสำหรับตัวแบรนด์ ASGUARD เนี่ยมีรุ่นที่แบบว่า1ช็อตเซตไปแล้วแล้วกดปุ๊บออกมาแค่1ช็อต นะฮะแล้วก็แบบนี้คือกดหยุดเองนะครับ ก็มีนะฮะ นี่นะครับกลิ่นโหยคุณผู้ชมที่อยู่ในห้องเนี้ย คือกลิ่นมันแบบ หอมมากนะฮะ กลิ่นหอมมากเลยนะฮะ เราก็ใส่ไปเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปผสมกับไอตัวที่เป็นน้ำตาลนะครับ อันนี้เราก็มาสกัดต่อเลย นะอันนี้เราก็น้ำตาลมา ใส่เข้าไป หนึ่งช็อตหนึ่งช้อน นะครับแล้วก็ต่อเลย คือมันจะได้ อีกอ่ะคือความเข้มของตัวชามันเยอะ นะครับผมจะใช้ หนึ่งตัว ที่เป็น สำหรับชาเนี่ยจะได้2ครั้งใช่ไหมพอน้ำ2เนี่ยมันเริ่มจะ ใสแล้วมันเริ่มจาง นะฮะมันรักจางที่บางปะกงเลย นะก็พอแล้ว นะ ถ้าอันเนี้ยมันก็จะเข้มไปนะฮะ เนี่ยก็ใส่ไปเพิ่ม นะฮะเนี่ยประมาณนี้ เนี่ยประมาณ8 ออน นะครับน้ำตาล1ช้อนผมจะกินประมาณนี้นะครับเพราะว่า เคยเข้มไปแล้วมันเข้มอ่ะ นะฮะมันเข้มไปเนี่ยอย่างเงี้ยกำลังดีสำหรับชา ไทยนะครับ ตรงจุดนี้นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวล้างอุปกรณ์เสร็จมาทำชาเขียวกันต่อนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาต่อกัน part สุดท้ายแล้วก็คือเป็นการทำชาเขียวเนาะอันนี้เป็นของมังกรบินนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า สกัดออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับก็จะเป็นเนี่ยฮะ เป็นผงชาเลยเนาะ นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ นี่ครับผงเขียวๆนี้เลย ครึ่งเดียวก่อนแล้วกันนะครับ1ช้อน นะครับตรงจุดนี้ <laughs> นะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาอันนี้เลยแล้วกันจะไม่กระเด็นนะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นยังไงเริ่มสกัด โอ้โห เหมือนเพลูบอยเลยฮะ <laughs> ตกใจเลยครับเข้มมากเลย นะครับมังกรบินนะฮะ เข้มมากเลยนะฮะดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะสกัดสักสามครั้งนะครับในการต่อหนึ่ง 1ช็อตเนี่ย1ผง1อ่ะ1ช็อตเนี่ย3ครั้งละกันเพราะมันเข้มมากเลย นะครับ กลิ่นนี้แบบ หอมมาก ก็เนี่ยครับคุณผู้ชมดูกันครบแล้วเนาะ ทั้ง3 EP เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้า นะจะเอาไปใช้งานได้ตาม เต็มคาราเบลนะครับ <laughs> เต็มคาราเบลเลย 1,890 บาทตรงจุดนี้รับประกัน1ปี นะครับใครปรารถนาที่จะ อยากได้นะครับ แล้วก็ไว้วางใจให้เราดูแลก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่ตามรับชมสวัสดีครับ